สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการข่าวการศึกษาประจำวันจันทร์ที่ 11 พฤษภาคม 2563 เช้านี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ เริ่มต้นข่าวการศึกษาในช่วงเช้าวันนี้นะคะ กันที่ทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ได้มีการแถลงมาตรการเข้ม เพื่อดูแลป้องกันกลุ่มเปราะบางทั้งเด็กเยาวชน และผู้สูงอายุให้ห่างไกลจากโควิด-19 ค่ะ นางสาวสรานพัฒน์อนุมัติราชกิจ รองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ในฐานะโฆษกกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ท่านได้แถลงข่าวถึงประเด็นมาตรการการดูแลและป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 สำหรับกลุ่มเด็กเยาวชนและผู้สูงอายุ ซึ่งถือเป็นกลุ่มเป้าหมายของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์นะคะ ซึ่งกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่เปราะบางและมีความเสี่ยงสูงต่อการติดเชื้อโควิด -19 โดยได้มีมาตรการดูแลนะคะ คือ 1 โครงการเยาวชนไทยกู้ภัยโควิด เพื่อให้เยาวชนอายุระหว่าง 18-25 ปี ร่วมดูแลและให้การช่วยเหลือผู้สูงอายุค่ะ 2. ศูนย์ให้คำแนะนำปรึกษาปัญหาเด็กเยาวชนและครอบครัว โดยบ้านพักเด็กและครอบครัว 77 จังหวัดซึ่งเปิดบริการแล้วนะคะ ตั้งแต่เมื่อวันที่ 1 พฤษภาคม 2563 3. กลุ่ม Facebook เด็กสภา Marketplace ตลาดออนไลน์ เพื่อเป็นการจำหน่ายสินค้าของเด็กเยาวชน และครอบครัวสภาเด็กค่ะ 4. มาตรการดูแลผู้สูงอายุของศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุ 12 แห่งทั่วประเทศ ที่ทำให้ไม่มีผู้สูงอายุแม้แต่คนเดียวค่ะ ติดเชื้อโควิด -19 และ 5 คู่มือมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโควิด -19 ของสถานดูแลผู้สูงอายุ และแนวทางการดูแลผู้สูงอายุในรูปแบบของ อีบุ๊ก ของทางเว็บไซต์กรมกิจการผู้สูงอายุที่ www.dop.go.th